สวัสดีค่ะ วันนี้นุชก็มาทำเมนูของเหลือจากตรุษจีนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราซอยกระเทียม ซอยพริกนะคะ แล้วก็เด็ดใบกะเพรานะคะ หั่นหมูตามชอบนะ นุชหั่นเล็กชิ้นเล็กหน่อย ทีนี้เนี่ยหมูเขาสุกอยู่แล้ว นุชใส่หมูกับกระเทียมเนี่ยลงไปผัดเลยนะคะ นุชใส่น้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะ นุชก็เลยเติมน้ำมันเพิ่มไปนิดนึง ทีนี้นุชก็ผัดต่อเลยนะ ผัดต่อให้กระเทียมสุก พอกระเทียมสุกแล้วเนี่ย นุชปรุงรส ปรุงรสเนี่ยนุชใส่แค่รสดีอย่างเดียวนะ นุชอยากได้แห้งๆ นุชก็เลยไม่ใส่เครื่องปรุงที่เป็นของเหลว ตอนที่นุชใส่รสดีเนี่ย นุชใส่พร้อมกันไปเลยนะคะ ใส่รสดีเสร็จ พริกกับกะเพราเนี่ย นุชใส่ลงไปเลย พอกะเพราสุกแล้วอ่ะ เราชิมรส เราชิมว่ามันเค็มหรือยัง ถ้ายังไม่เค็มเนี่ย เราใส่รสดีเพิ่ม อ่ะ พอใส่รสดีเพิ่มแล้วเนี่ย ชิมให้รสชาติโอเคแล้ว เราปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าหมูเขาสุกอยู่แล้ว และเนื่องจากเมนูนี้เนี่ย นุชผัดตอนกลางคืนนะ ที่บ้านนุชไม่มีเครื่องดูดควันนะ นุชก็เลยต้องรีบปิดไฟ พอพริกสุก กะเพราสุก รสชาติใช้ได้ นุชปิดไฟเลย เมนูนี้เนี่ย นุชใช้เวลาปรุงตอนที่อยู่ในกระทะนะ ประมาณ 4 นาที ซึ่งมันง่ายมากเลย เพื่อนๆท่านไหนชอบความสะดวกรวดเร็วนะ ลองไปทำเมนูนี้กันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ